ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้ช่องอาอิ๋ง YouTube ก็จะมาขัดพื้นนะคะ แบบดำปิดปีเลยนะคะ พอดี ทาง มันเป็นพื้นด้านหลังครัวค่ะ ของ ทางวัดนะคะ วันนี้ก็จะมาทำความสะอาดให้เพิ่นค่ะ ทางเดินนะคะ ทางเดินเข้าใน ด้านภายในนี้ก็จะเป็น ใต้ โรงครัวนะคะ ก็จะสะอาดดูดีนะคะ แต่ว่าพื้นทางเดินนะ สกปรกมันดำมากเลยค่ะ บางท่านก็จะใส่รองเท้าเข้ามานะคะ วันนี้ก็เลยได้น้ำหมักมานะคะ น้ำหมักนี้ก็คือน้ำหมักรวมผลไม้รวมนะคะ มีสับปะรด มีมะเฟือง มีมะกรูด มีมะนาวนะคะ เราจะหมักรวมกันไว้ค่ะ แล้วทีนี้นะคะเราก็จะใส่เกลือลงไปนะคะ ตอนแรกก็ขัดไปในระยะหนึ่งนะคะ ก็เห็นว่ามันออกพอสมควรนะคะ เห็นขาวจะแตกต่างจากตรงนี้มากเลยนะคะ แล้วทีนี้ก็เลย จะมาแชร์นะคะ มาแชร์ ตอนแรกก็ลองขัดดู ก็โอเคใช้ได้ค่ะ เนี่ยเห็นไหมนะคะ นี่ขัดไปล่วงหน้าแล้ว แล้วทีนี้ก็เนี่ย แบบลองทำดู อันนี้เกลือเนี่ยนะคะ เทเกลือ เกลือแกงเรานี่แหละค่ะ นี่นะคะ ก็จะเทลงไปราดเลยนะคะ วันนี้ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะคะ เพราะว่า พอดีเห็นพื้นมันสกปรกมาทำบุญที่วัดนะคะ ก็เลย ขัดพื้นให้เพิ่นสักหน่อยนะคะ ก็จะทำ แต่มันจะใช้แปรงมัน พอดีมีแปรงแบบนี้พอดีนะคะ ก็เลย ถ้าเป็นแปรงทอง ก็จะขัดเลยนะ เดี๋ยว ปกติแล้วก็จะทิ้งไว้สักพักค่ะ แต่ไม่มีเวลานะคะ ก็เลยต้องขัดเลยนะคะ เนี่ย นี่น้ำคราบเห็นไหม น้ำคราบออกเลยนะคะ เห็นไหมเนี่ย ดำปิดปีเลยนะคะ นี่ ไล่ลงไป เนี่ย ดำมากเลยค่ะ เห็นไหม นี่ ดำมากเลยนะคะ ขัดไปเรื่อยๆ อะไรนะเขาบอกว่า แปรงมันจะเป็นแปรงทองบอกว่าเงี้ยมันจะขัดพื้นออกดีมากมันจะทุ่นแรงเราแต่นี่มันเป็นแปรงธรรมดามันก็เลยแบบ ค่อนข้างที่เราอะแล้วเราก็ไม่ได้หมักไว้ด้วย เราก็คือเทใส่แล้วเราก็ขัดเลยนะคะ เราก็จะมาล้างออกบ้างเดี๋ยวขัดไปอีกสักนิดหนึ่งนะคะ หมักไว้แล้วก็เอามา ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างมาก ถ้าเป็นพวกผลไม้รวมเอามาทำ น้ำยาล้างจานก็ได้นะคะ เพราะว่าช่องอิง YouTube ก็มีต้นมะเฟืองอยู่หลังบ้านก็เลยหมักทิ้งไว้ค่ะ เป็นช่วงที่มีมะกรูดมะนาวเยอะๆก็จะหมักเป็น ผลไม้รวมดีกว่า เราไม่แยก มันจะได้มี ประสิทธิภาพไม่ต้องทำหลายถัง ทำถังเดียวไปเลย มันก็ใช้ประโยชน์ ได้ ใช้ได้เลยนะคะ ก็ดีกว่าเดิม ทุ่นแรงไปอีกนิดนึง แล้วก็ประหยัดด้วยนะคะ เราทำน้ำหมัก ค่ะทำน้ำหมักใช้เองมันก็ ค่ะ ก็ลองดูนะคะ ถ้าใครมีน้ำหมักก็ลองเอามาผสมกับเกลือนะคะ แล้วก็เอามาขัดพื้นแบบนี้ค่ะ มันก็จะประหยัดนะคะ เรามีพวกผลไม้ต่างๆ เราก็ทำน้ำหมักไว้นะคะ ค่ะ วันนี้เอาคลิปนี้มาฝากท่านผู้ชมนะคะ ค่ะ ก็ลองดูนะคะ ถ้าใครมีน้ำหมักก็ลองมาทำสูตรนี้บ้างนะคะ ใส่เกลือค่ะ มีน้ำหมักผลไม้รวมของเรานะคะ หรือว่าจะเป็น ในผลไม้หมักเชิงเดี่ยวก็ได้นะคะ มะกรูดหรือมะนาวหรือสับปะรดก็ได้ มะเฟืองก็ได้นะคะ ก็ลองดูค่ะ เอามาฝากกันในคลิปนี้นะคะ ก็จะขอ ขัดพื้นต่อนะคะ ค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องอิง YouTube ด้วยนะคะ ขอให้มีความสุขโชคดี มีชัยส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ มาทำบุญร่วมกันค่ะวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ